ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง ไอซ์เกมเมอร์ วันนี้ผมจะมาเล่น เกม Roblox กับใน map Roleplay วันนี้ผมจะมารีวิวบ้านนะครับ เฮ้ยรถใครเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปหาบ้านกัน นี่เหรอ ผมเรียกแบบนี้ว่า map roleplay เพราะช่วงนี้มัน roleplay กันเฮ้ย map มัน roleplay อยู่แล้ว เอ้า มีคนด้วยกระโปง เดี๋ยวเราลองทักทายดูดิ แต่ก่อนนะ สวัสดี ครับ นี่ทักทายไปอย่างดี ถ้าเขาทักทายแล้วไม่ดีเราก็ ไม่ต้องสนใจเขานะครับ ไม่ หยุดหยุดเราจะซื้อ นั่งเถอะ น่าจะเป็นคนเติมละเราไปดีกว่า โอ้ยแหลกมากเลยอยู่ข้างๆเขาเนี่ย ไปละหรือว่าเครื่องผมเป็นยังเนี่ย เขาขโมยบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่เหรอ สวัสดี นายชื่อว่าอะไรอ่ะ โอเคได้บ้านแล้วนะครับ แล้วผมก็จะสอนวิธีการ เอาชีวิตรอดเวลาถ้ามีคนมาขโมยของในบ้านนะครับ ผมจะสอนไว้เลย เอาติด โอเคครับท่านผู้ชม จะมีคนไปขโมยของบ้านแล้วนะครับ เราอย่าไปสนใจเลย เพราะว่า นี่ครับ ถ้าเขาจะขโมยของบ้านเรา เราจะไม่ให้เขาขโมย สวัสดีแล้วเธอจะฆ่ากดที่ตัวเขาแล้วเราก็กดเขา เขาก็ตายทันทีเลย แค่นี้ โอ้ยอะไรเนี่ย นี่มีให้กดด้วยตัวเนี้ย นี่ล็อกบ้าน เปิดบ้านนะครับ นี่คือบ้านของผมนะครับ เปิด นี่เปิดทีวีแบบอีพิก โรงรถผมก็สั่งมาจากอิตาลี มัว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  <laughs> นี่ เท่สุดๆบ้านหลังนี้ผมจะขายนะครับ ในราคา100 ล้านบาท นี่ด้วย ห้องอาบน้ำจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ห้องเก็บตู้เซฟ ห้องนอน ห้องอาบน้ำ เสียงผมแปลกๆนะครับ ไม่มีใครตอบผมเลยเหรอ โอเค งั้นเราออกไปดูด้านนอกกัน ว่าในเมืองมีอะไรมั่ง จริงด้วยในเกมนี้มีให้แต่งตัวได้นะคะ หน้า เราจะเลือกเป็นหน้าอะไรเนี่ย ผมจะเลือกสุ่มนะครับ ผมปิดตา ผมขอกดแล้วนะครับ ตาอะไร โอ้ ได้ตานี้เหรอ เอาจริงดิ เราได้ตานี้มา ต่อไปเสื้อผ้า 1 2 ผมจะปิดตานะครับ เสื้อผ้าอะไรดีอ่ะ เอ้ย เรามองไม่เห็นน่ะ ขอหยุดแล้วกัน กดที่เดิมได้ไหม อ้าว ได้เสื้อนี้ โอ้ยกระจอก โอ้ย เลี้ยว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 ยาก ต่อไปกางเกง 1 2 3 ปิดตาไว้ เลี้ยวต่อดีกว่า หยุดได้ไหมอ่ะ หยุดดีกว่า รอบนี้เราเลือกอีกด้านหนึ่งมาแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม งั้นผมจะปิดตาเลือกแล้วนะ โอเค ทำไมผมได้เสื้อแบบนี้อ่ะ ฮะ ที่ แต่งผม ผมขอ กลับไปก่อน เอาของที่อยู่ในตัวออกไปหมด อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ด้วย อันนี้เอาออกดีกว่า โอเค งั้นเราแต่งตัวมา ขอกลับไปที่ทรงผมนะครับ 1 2 3นี่ผมปิดตาอยู่นะครับท่านผู้ชม เอาผมด้านบนผมหน่อยดีอะ ปิดตาแล้วมันจะมองเห็นไหมเนี่ย โอเค เฮ้ย เอา ทำไมได้เลือกแต่ทรงผมที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ย ผมจะไม่สามารถเปลี่ยนนะ ผมจะไม่เอาในนี้เพราะว่ามันดูน่าเกลียดเกินไป ลองในนี้นะ รอบนี้ผมจะไม่เลี้ยว เดี๋ยวผมจะเลี้ยวอ่ะ ผมเอาแบบนี้ดีกว่าปิดตา แล้วก็จะกด ปีกอะไรอ่ะ ต่อไปก็หางมั่ง งั้นผมจะกดแล้วนะ ได้หางอะไรอ่ะ ไม่มีนี่ อันไหน อันนี้ หางแบบนี้เหรอ น่าเกลียดอ่ะ ในนี้ผมจะเลือก2อย่างนะ ขอหยุด
ด้วยเหรอดูปะเทปะ
และอีกอันหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ผมจะได้อะไร ผมไม่รู้นะผมจะได้อะไร ผมขอหยุดก่อน ตึง
เอาไว้โทรศัพท์ไว้อะเอาไว้
งั้นก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ลืมตา ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ผมต้องเลิกแต่งตัวอย่างนี้นะครับ ใครว่ามันเท่หรือว่าใครบอกว่าไม่เท่ ถ้าใครบอกมันเท่กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าใครบอกว่าไม่เท่ก็ไม่ต้องกดไลค์ แค่นี้แหละ โอเค งั้นเราจะ มันจะมีคนแต่งตัวเหมือนเราด้วยเหรอ เราจะไม่ยอมนะครับ เราจะเดินหนี บ้านเราไม่เหมือนบ้านใครอ่ะ เราจะไปแอบมองเขานั้น เราจะไม่ตามจีบใครทั้งนั้น เราจะแอบมองเขา ก็แบบดูห่างแบบ เหมือนไหมเหมือนไหม เหมือนไหมเห็นไหมดูหางฉันซะก่อนเห็นนะ แกไม่เหมือนหางเหมือนฉัน ไปเด้อ ไม่รู้เรื่อง มีหน้ายังจะเข้าบ้านฉันอีก เราจะมาสำรวจกัน นี่เป็นร้านนี่อะไรนะ ร้านขนมเหรอ ร้านพวกขนมปังน้ำ ไม่แจ่มนี่มีร้านเสื้อด้วยใส่ได้นะครับ แต่ผมไม่ใส่ดีกว่า นี่ ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากขโมยของแล้วเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม เห็นบัตรด้านหลังนี่ไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ แต่เราเปิดไม่ได้นะ สิ่งที่เราสามารถทำได้ เราจะลองเป็นโจรกันท่านผู้ชม เราเป็นคนร้าย โอเค ขโมย เอาเก็บไม่ได้ โอเค หมายถึงว่าเราขโมยแล้วนะครับท่านผู้ชม และถ้าสมมติคุณทำบัตร หาย ออกไปไม่ได้ มีอีกวิธีหนึ่งครับ ต้นไม้นี้สามารถปีนได้แล้วจะโดดแล้วก็ลงไป แค่นี้ครับท่านผู้ชม และท่านผู้ชมก็คงงใช่ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน ถ้าท่านผู้ชมลงมาตรงนี้แล้วก็กด นี่ครับ มันจะเป็นที่เก็บอาวุธปืนกับอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย แล้วมีการดูกล้องวงจรปิดทั่วเมืองด้วยนะครับ โอเค แล้วเราออกจากกัน เราไปดีกว่า ไป แล้วถ้าจะออกแล้วก็กดตัวนี้ แค่นี้ง่ายง่าย โอเค น่าจะไม่ยากอะไรมากหรอกครับท่านผู้ชม ไม่งงใช่ไหมครับ โอเค นี่คือระเบิด งั้นก็น่าจะมีแค่นี้ปะ งั้นเราจะไปลองไปป่วนบ้านคนอื่นกัน บ้านหลังอื่นก็ใช้ได้นะครับ ไอ้ดาวนี่ ก็น่าจะใช้ไม่ได้หรอก จริงด้วยถ้าสมมติคุณติดคุกอะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมาก นี่ถ้าคุณอยากเปิด ก็น่าจะได้ แต่ถ้าคุณเปิดไม่เป็น แล้วคุณเห็นอะไรตรงนี้ไหมครับ คุณก็แค่เข้าไป แค่นี้แหละ อะไรอะเฮ้ย เอาอะไรเนี่ย อะไรอะ เดินไปได้ด้วย อะไรอะท่านผู้ชม มันคืออะไรอะ ผมงง เดินอยู่ดีๆก็เจอเฉย งั้นถือว่าเป็นการรีวิวไปด้วยเลยกัน สถานที่ลับ ผมไม่รู้นะมันคืออะไร แต่ผมอยากเข้าไปดูด้านในมากเลย งั้นผมจะลองอีกแบบนึงนะครับ ปรับให้ตัวเล็กก่อน ผมสามารถปรับให้ตัวเล็กตรงนี้ได้นะครับ โอเค มันเข้าไปไม่ได้นี่ น้องผมบอกว่ามันเข้าไปได้ โอเค งั้นเราไปกัน กลับ โอเค งั้นก็น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง อีกอย่างหนึ่งที่โรงพยาบาลครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นอะไรที่มันเป็นรูด้านบนนั้นไหมอ่ะ ตามผมมาได้เลย ขอปรับตัวใหญ่ก่อน โอเค แล้วไปที่ นี่ สถานที่นี้ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ ผมจะเล่าเรื่องที่น่ากลัวที่สุดที่ผมเจอมาในแมปนี้ ตั้งแต่ผมเจอที่นี่แรกๆ ศพอะ มันจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม แล้วตอนที่เขาอัปเดตใหม่ มันเปลี่ยนไปครับ ตอนนั้นมันก็อยู่ตรงนี้ อัปเดตใหม่อีกที มันนอนตายอยู่ตรงนี้ ในวันฮาโลวีน จากนั้นก็มาตายที่ใหม่ก็ตรงนี้ นั่งไม่ได้ด้วย จากนั้น ก่อนอัปเดตใหม่ก็ตรงนี้อีก จากนั้น เขาก็ย้ายมันไปนอนอยู่ในนี้ ย้ายไปนอนตรงนั้นเสร็จ อัปเดตใหม่รอบนี้ มันมาอยู่ตรงนี้ น่ากลัวมาก งั้นเราจบคลิปดีกว่า ออกไปจบคลิปด้านนอกกัน ไป ก็น่าจะเป็นแค่คลิปนี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ งั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บายบาย อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะทำคลิปแค่ 6 วันเท่านั้น วันอาทิตย์ผมจะไม่ทำคลิปนะครับ เพราะว่าน้าผมจะมาวันอาทิตย์นะครับ งั้นก็แค่นี้แหละนะครับ บ๊ายบาย